สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบเขาเรียกว่า2กฎทองสำหรับการเข้าใจตัวตนนะคะ เพราะยุคนี้นะคะ ตัวตนสำคัญมากๆ ตัวตนที่เป็นตัวของเราข้างในนะคะคำว่าตัวตนจริงๆมันตีได้หลายความหมายนะคะ บางคนเขาบอกว่าต้องรู้ตัวตนนะจะได้ไม่มีอีโก้ ต้องรู้ตัวตนนะไม่ตัวศักดิ์ศรีจะเยอะเกินไปนะคะ มันมีมากมายในหลายความหมาย แต่ในความหมายของฉันคำว่าตัวตนตรงนี้คือสิ่งที่เป็นตัวคุณแล้วใช้สิ่งนี้ค่ะมาสร้างประโยชน์กับคุณสร้างประโยชน์ต่อสังคมและผู้อื่นนะคะ ย้ำค่ะไม่ใช่สร้างประโยชน์แต่เฉพาะตัวคุณมันไม่น่ารักนะคะ และมันไม่ยั่งยืน แต่ถ้าสิ่งนั้นที่คุณรู้จักและคุณเข้าใจมาสร้างแต่ตัวตนต่อผู้อื่น สังคมประโยชน์มวลรวมรวมทั้งตัวคุณด้วยนะคะ อันนี้ค่ะยั่งยืนและมันสร้างพลังไฟชีวิตของคุณมากมาย แทบจะไม่มีวันดับ มันจะลุกโชติช่วงชัชวาลตลอดเวลานะคะ วันนี้2เขาเรียกว่า2กฎทอง นะที่ ดีมากๆและทำได้ไม่ยากแค่คุณทำความเข้าใจและลองดูนะคะ ลองเดินทางกันดูว่าอะไรนะคะ ข้อที่1การรู้จักคำว่า self concept ของคุณ self concept คืออะไร self concept ที่ฉันเขียนมากมายในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือการเขาเรียกว่าความเข้าใจในลักษณะที่เป็น self ของตัวเองว่าเอ้ยเราตัวเองเนี่ยจะ มีความคิดเห็นมีพฤติกรรมของเราเป็นอย่างไรนะคะ ตัวของเราเองรวมทั้งมุมมองที่มาจากคนอื่นว่าเป็นพฤติกรรมอะไรบ้าง เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยฉันมีเขียนไว้นะคะว่าใน self concept มีทั้งของเขาเรียกว่าอัตตมโนทัศน์นะคะดิฉันเขียนไว้ตรงนี้อยากให้ไปอ่านจังนะคะหนังสือนี้อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ จะมีเขียนไว้มากมายนะคะ ไม่ว่าในคำพูดของใครคำพูดของคนของคุณ นักวิจัยต่างๆ เขียนไว้มากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอัตตมโนทัศน์หรือคำว่า self concept ที่ฉันเขียนไว้ว่านะคะว่าตนที่ตนมองเห็นเป็นภาพของตนว่าตนเป็นคนอย่างไร คือใครมีความรู้อย่างไร มีความสามารถเฉพาะตนอย่างไรนะคะ คือการที่บุคคลนั้นรับรู้มองเห็นตัวเองในหลายๆ แง่หลาย ๆ มุมนะคะ อาจจะสำคัญนี่ตรงนี้ keyword สำคัญมากๆอยู่ในหน้า136นะคะ136สำคัญมากไปเปิดดูนะคะ ที่สำคัญมันอาจจะตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่ หรือตรงกับสิ่งที่คุณคิด อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าอัตตมโนทัศน์หรือ self concept ซึ่งมันสำคัญมากๆ สิ่งนี้มันสำคัญยังไง เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณก็จะเอ้ยตัวเองอย่างน้อยตัวเองเนี่ยเข้าใจอย่างไรนะคะ ว่าเราเนี่ยมีลักษณะมีความสามารถอย่างไร มีความคิดเห็นยังไง มีมุมมองอย่างไร หรือมีความเชี่ยวชาญอย่างไร จะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง และวิธีการที่จะทำตรงนี้คือคุณต้องกลับเข้ามาฟังเสียงตัวเอง ซึ่งดิฉันสอนอยู่ในคอร์สคนฟังคนนะคะ ในหรือหนังสือคัมภีร์คนฟังคนก็จะมีกล่าวไว้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าการรู้จักตัวตนตรงนี้นะคะ เข้ามาดูแลตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไงแล้วก็ที่สำคัญให้เข้าใจตัวเองอย่างชัดเจนก่อน อันที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ดูที่ว่าสิ่งที่คนเข้ามาเนี่ยมันมีมุมมองอย่างไร เขาเข้าใจอย่างไร มัน matching กันไหม มันเป็นกระจกบานเดียวกันหรือเปล่า หรือถ้ามันเป็นกระจกคนละบาน แต่เราต้องการที่จะเป็นแบบนั้น เขาเรียกว่า ideal self เราก็จะเดินทางไปตรงนั้นด้วยวิธีการในเทคนิคข้อที่2นะคะ ณเบื้องต้นก่อนที่คุณจะข้อที่2คุณต้องข้อที่1ให้ชัวร์ว่าคุณเข้าใจและรู้จักตัวตนคุณชัดเจนหรือยังนะคะถ้ารู้ชัดเจนแล้วมันตรวจว่าทั้งตัวเราเป็นยังไงแล้วก็ของคนอื่นที่เขามองเข้ามาเป็นยังไงนะคะตรงนี้ถ้ามันชัดเจนนั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าฉันมั่นใจว่าสิ่งตรงนี้แล้วสิ่งนั้นน่ะไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายสังคมไม่ทำร้ายตัวเอง ให้คุณมั่นใจในทำสิ่งนั้นแล้วคุณค่อยรับพลังเสียงจากข้างนอกซึ่งดิฉันมักจะพูดเสมอเลยหลายคลิปว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังเสียงข้างนอกเราต้องฟังเสียงตัวเราก่อนว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ยเรารับฟังเสียงนอกเพื่อมาไตร่ตรองเขาเรียกว่าภาษาพูดว่าโยนิโสมนสิกาให้เข้าใจว่าตัวเราเป็นอย่างไรมีจุดตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วเราก็ทำตามนะคะซึ่งทำตามตรงนี้วิธีการที่จะให้เกิดพลังคืออะไรรู้ไหมคะคือข้อที่2แรงศรัทธานะคะดิฉันมีเขียนเคล็ดลับไว้ทั้งหมด4ข้อนะคะในหน้า137นะคะหนังสือเล่มนี้ การตลาดภายในสู่ภายนอกที่จิตฉันฉลาดมี4ข้อนะคะดิฉันนำมาแค่1ข้อนะคะคือเรื่องความศรัทธาคุณจะต้องมีความศรัทธาทั้งต่อตัวคุณและสิ่งที่คุณต้องการจะไปเป็นตรงนั้นนะคะสิ่งที่คนอื่นมองมาหรือสิ่งที่คนนั้นพูดคุณต้องมีแรงศรัทธานะคะเมื่อคุณมีศรัทธามันจะเป็นตัว drive พลังงานหลายอย่าง drive การโฟกัสได้หลายๆอย่างให้คุณเดินทางตรงนั้นนี่คือสำคัญ ดังนั้นสร้างตรงนี้นะคะเข้าใจข้อแรกแล้วที่2การมีศรัทธาในสิ่งที่คุณจะเป็นสิ่งที่คุณจะไปรวมทั้งสิ่งที่เป็นเสียงข้างนอกที่บอกคุณแล้วคุณสามารถศรัทธาก็ได้ดิฉันขอ remark สั้นๆว่าคนที่คุณฟังก็ขอให้เป็นกัลยาณมิตรแท้เป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่ไว้ใจได้อยู่ในข้อที่7ของกัลยาณมิตร7ไป search ใน Google ได้เลยนะคะตรงนี้จะเขียนว่านำพาสิ่งต่างๆนำพาสิ่งดีๆให้แก่ตัวชีวิตของเราไม่นำพาไปสิ่งที่ไม่ดีนี่คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นถ้าคุณเจอตรงนี้ให้เขาฟังเสียงเขาแล้วทำตามแล้วทำด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าความศรัทธาอย่างแรงกล้านี้จะเป็นจุดตุประกายที่สำคัญมากๆเป็นคลื่นไวบเรชั่นที่สูงมากซึ่งทำให้คุณจูนกับ เขาเรียกว่าพลังไวบเรชั่นที่คุณต้องการได้อย่างที่เขาเรียกว่าการจูนจิตนะคะและที่สำคัญถ้าคุณมีสิ่งนี้ความศรัทธามันจะทำให้คุณจูนไปพบครูบาอาจารย์ของคุณซึ่งคุณเคยมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นคู่ที่เขาเรียกครูอาจารย์ที่ support คุณมาและมานานแสนนานก็จะได้เจออย่างเขาเรียกว่าอย่างราบรื่นและอย่างง่ายดายและในเวลาเร็วขึ้นนะคะเมื่อศิษย์พร้อมครูจึงจะปรากฏนั่นเป็นสิ่งที่เราได้ยินเสมอและเป็นความจริงเสมอนะคะลองดูนะคะลองเริ่มจากข้อหนึ่งก่อนการค้นหาเข้ามาดูว่าเราเนี่ยจริงๆเรามีอัตโนมัติหรือมี self concept ตัวเราคือตัวเราเป็นอย่างไรเนี่ยง่ายๆพูดภาษาง่ายๆตัวเราคิดเห็นว่าตัวเราอย่างไรมีความสามารถอย่างไรคิดเห็นอย่างไรนะคะแล้วเราค่อยเดินทางกลับไป ค้นหาหรือไปค้นหาในสิ่งที่มุมมองที่คุณมองเข้ามานะคะจะทำให้เราชัดเจนและทำด้วยแรงศรัทธานี่คือ ไฟชีวิตและไฟที่สำคัญที่จะทำให้คุณสามารถเดินทางไปได้นะคะลองไปดูว่ามีตัวอย่างตรงไหนบ้างที่คุณเคยเจอหรือสมัยเด็กๆคุณมีอะไรบ้างลองเช็คก็ได้จะเป็นการรีเช็คความเข้าใจคุณว่าเอ๊ะตอนเด็กๆเนี่ยเราฝันว่าเราอยากเป็นอะไรหรือเราสื่อเราเป็นคนอย่างไรแล้วเพื่อนเห็นเราเป็นอย่างไรหรือครูบาอาจารย์ที่รักเห็นเราเป็นอย่างไรและมีส่วน support ทำให้เราเดินทางถึงจุดนี้ได้อย่างไรทุกอย่างล้วนมีคุณค่าทุกอย่างสามารถใช้มาเป็นตัวสนับสนุนข้อพิสูจน์นึ่งสำคัญมากๆในตัวนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่สำคัญมากๆนะคะดิฉันเขียนในหนังสือเล่มที่3เล่มนี้ค่ะมีชีวิตดังใจไม่ต้องไปเดาทางในเรื่องการ visualization ที่จะทำให้คุณสามารถไปได้และมั่นใจคุณจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนทำให้คุณมั่นใจเพราะมนุษย์เราจะกังวลและจะไม่ใช่เนาะจะมีเสียงสองเสียงสลับกันในหัวของเรานี่ไง ดังนั้นสิ่งนี้การมีหลักฐานที่จะทำให้คุณสามารถก้าวเดินได้อย่างเข้มแข็งและเดินได้ดีขึ้นนะคะหรือยังไงลองมาเรียนรู้ร่วมกันในคอร์สการตลาดภายในสู่ภายนอกอิสระหรือในคอร์สคนฟังคนนะคะในรุ่นที่11หรือ12นะคะเชิญค่ะแล้วก็ขอมอบองค์ความรู้ดีนะคะในการค้นตัวตนด้วยกันนะคะเดินทางร่วมกันเพื่อยังประโยชน์ต่อตัวเองผู้อื่นและสังคมด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะนะคะดิฉันก็ส่งมอบความสุขและเจอกันในครั้งหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ